โอสเราสายเสื่อม สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาเฉลยแจ้งแถลงไขให้ฟังว่าอิรินะกับอิซเซมีลูกกันได้อย่างไร โดยที่ทั้งแม่และเด็กไม่ตกสวรรค์ หากพร้อมกันแล้วก็เชิญไปรับฟังกันได้เลยคำเตือน คลิปนี้เหมาะกับผู้ที่คลั่งไคล้ในหน่มน้มเท่านั้น ก่อนอื่นผมขอเท้าความให้ฟังก่อน ในนิยายเล่มที่ 14 มีการเปิดเผยว่าปกติแล้วทูตสวรรค์จะมีลูกโดยไม่ตกสวรรค์นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เรียกว่าเป็น rare case เลยทีเดียว เนื่องจากมีข้อจำกัดพ่วงมาด้วยมากมาย กล่าวคือ ก่อนที่จะทำกิจกรรมเข้าจังหวะกัน จะต้องมีการเตรียมการล่วงหน้าในระดับหนึ่ง สถานที่ต้องห่อหุ้มเอาไว้ด้วยม่านพลังแบบพิเศษ ทั้งสองฝ่ายต้องชำระล้างร่างกาย พร้อมทั้งสวดภาวนาในคืนก่อนหน้า แล้วในตอนที่ทำกิจกรรมเข้าจังหวะ ก็ห้ามมีความรู้สึกชั่วร้ายแม้เพียงสักนิด ต้องประกอบกิจโดยที่จิตใจอยู่ในสภาวะเทียบเคียงกับนักบุญ ต้องมีศรัทธาอยู่ตลอดเวลา และเหนือสิ่งอื่นใด ต้องรักกันอย่างบริสุทธิ์ใจ ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆจนจบกิจกรรม โดยหากในช่วงเวลานั้นเกิดลุ่มหลงมัวเมาในตัณหาราคะขึ้นมาเมื่อไหร่ก็จบเห่ทูตสวรรค์ผู้นั้นหรือคู่นั้นจะล่วงหล่นกลายเป็นเทวดาตกสวรรค์ในทันที ด้วยความยุ่งยากพันนี้นี่เอง จึงทำให้มีเพียงผู้ที่ถูกเลือกเท่านั้น ถึงจะสามารถสมรักกับทูตสวรรค์ได้ อีกทั้งวิธีนี้ก็ไม่มีการยืนยันด้วยว่าจะสามารถใช้กับคู่รักต่างเผ่าพันธุ์อย่างทูตสวรรค์กับปีศาจได้หรือไม่ ด้วยเหตุนี้นี่เอง อัครทูตสวรรค์มิคาเอล ที่รู้สึกสงสารอยากให้อิรินะกับอิเซได้ครองคู่กัน จึงได้ทุ่มวิทยาการแดนสวรรค์อย่างเต็มสูบ แล้วสร้างลูกบิดประตูอันหนึ่งขึ้นมา มอบมันให้กับอิรินะ โดยเจ้าลูกบิดประตูนี้ความสามารถของมันก็คือ หากนำเอาไปติดแทนลูกบิดประตูเดิมของประตูบานใดก็แล้วแต่ ห้องที่อยู่เบื้องหลังประตูบานนั้นจะกลายเป็นห้องแบบพิเศษ ที่ต่อให้ทูตสวรรค์จะทำเรื่องลามกสักแค่ไหน หรือแม้แต่ทำลูกก็ไม่เกิดปัญหาใดๆ ไม่ตกสวรรค์ โดยห้องนี้เหล่าตัวเอกมักจะเรียกมันว่าห้องสัปดนหรือห้องปั๊มลูก ส่วนรายละเอียดภายในห้อง นิยายบรรยายเอาไว้ว่า มันเป็นห้องซึ่งย้อมไปด้วยสีชมพูอ่อน มีความกว้างกว่าห้องของอิเซ ประดับตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์ที่ดูเป็นมงคล มีทั้งรูปปั้นทูตสวรรค์ ภาพวาดของนักบุญ อบอวลไปด้วยบรรยากาศศักดิ์สิทธิ์ มีเตียงติดม่านขนาดใหญ่อันโดดเด่นสะดุดตาหมุนได้อยู่ตรงใจกลางห้อง พร้อมหมอนส่องแสงเจ็ดสี มีห้องอาบน้ำ ตู้เย็นโต๊ะเก้าอี้และนาฬิกา เป็นห้องที่เหมาะสมแก่การทำลูกอย่างแท้จริง ดังนั้นสรุปก็คือ ในอนาคตที่อิรินะสามารถทำลูกกับอิเซได้อย่างเต็มที่ โดยที่ทั้งแม่และเด็กไม่ตกสวรรค์ ก็เป็นผลมาจากห้องปั๊มลูกห้องนี้นี่แหละครับอ้อแล้วผมขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในนิยายเล่มที่ 22 อาเคโนะก็มีห้องปั๊มลูกเป็นของตัวเองแล้ว โดยกริโกลี่สร้างขึ้นให้เป็นพิเศษ ซึ่งพอเลเวลรู้แบบนั้น เธอก็ออเดอร์กับกริโกลี่ไปด้วยห้องหนึ่ง นอกจากนี้สมาชิกสาวๆใน Harem คนอื่นๆ ก็ทำท่าว่าอยากจะได้ห้องปั๊มลูกมาไว้ใช้งานกับอิเซเป็นการส่วนตัวด้วยเช่นเดียวกัน โอเคครับ งั้นคลิปนี้ก็คงจะมีสั้นๆเพียงเท่านี้ เช่นนั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป มาตาเน